Ik ben klaar voor vandaag, voor wandelen.
Nooit meer.
Ga naar huis. นี่คือบ้าน family นะคะ family house บ้านนั้น Jij geboren hier toch of
Nee joh. Nooit.
Alleen jouw mama hier woont. บ้านแม่ของเขา บ้านแม่ของพี่ฝรั่ง โอ้ ที่รักไก่กาเอ็น
Ja, dat had ik het toch goed gezien.
Kom. Kom. Hier. สัตว์ตามมาถึงบ้าน ติดน้ำส่งน้ำผามา ทางกลับบ้านค่ะ Go home, go home. วันนี้มีความสุขมากเลย ที่เราได้ทำอะไรที่เราชอบ เราอยากมาเดินป่า เบิ่งเห็ด มาหาเห็ด บ่ได้มาหา เพราะว่ามันเก็บบ่ได้ เราก็ได้แต่เบิ่งเห็ดแดง เห็ดอิหยัง เห็ดอันใหญ่ๆ ตามป่าประเทศสวีเดน เขาเจ้าพากันเก็บได้ สงสาร <laughs> Zielig van mijn schatje. Allemaal delen, delen pikken. Delen love him very much. Hij zegt, ga nooit meer. Hij zegt dat. <laughs> ข่อยก็คันคือกัน คันหลัง
Oh.
เดี๋ยวก็จะได้เอาอันเสื้อผ้าที่เราใส่ เต๊ะ
Dat hoeft niet.
นี่ แน่เทนเตะ เว้าหยังไปเนาะก็เลยลืมแล้ว ข่อยว่าข่อยมื้อนี้ข่อยมีความสุขหลาย ข่อยได้เฮ็ดสิ่งที่ข่อยมัก ผ่อนคลายของข่อยล่ะ เพราะว่าข่อยเฮ็ดงานเมื่อย ทำงานเมื่อย มื้อนี้ข่อยก็เลยมาคลายเครียด เข้าดงเข้าป่าไป เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดงาน เฮ็ดงานหลายหลาย มีแต่คนขี้คร้าน ข่อยผู้น้อยกว่าหมู่ ข่อยเฮ็ดงานหลายกว่าหมู่ เฮ็ดจนว่าหัวหน้าไว้ใจที่สุดนั่นล่ะ หัวหน้ายกทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้อยเฮ็ด ข้อยเฮ็ดหลายกว่าหมู่ เฮ็ดงานหลายกว่าหมู่ เพราะว่าข้อยเฮ็ดงานดีกว่าเขา กว่าบ้านกว่าเมือง กลับบ้านนะคะ Ga douchen, ga alles in de wasmachine doen. Take.
Wat kibbelen daar.
Ik ook. Ga alles in de wasmachine. เพราะว่าเราไม่รู้ เราเข้าดงเข้าป่าไป มันอาจจะมีสัตว์เล็กๆ น้อยๆ ติดมากับเสื้อผ้าของเรา เราก็ต้องอาบน้ำเลย เสื้อผ้าจับยัดซักทันที ป่าที่เมืองนอกมันมีไอ้นั่นน่ะนะ เขาเอิ้นอิหยัง เขาเอิ้นว่าบักเห็บนะ บักเห็บ ถ้ากัดผู้ใดน่ะ บักเห็บกัดแล้ว มันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่เมื่อยล้า ถือว่าดีบักเห็บนี่อันตรายอยู่เมืองนอก Tick disease เข้าไปกัดดูดเลือดเฮาแล้วมันก็สิมีเชื้อโรคอยู่ในปากบักเห็บ ฝังเข้าไปในเลือดของเฮา มันก็สิเฮ็ดให้เฮา ร่างกายเฮาเป็นมีแบคทีเรีย ค่อยผสมผสานเข้าไปในเลือดเฮาล่ะ มันก็เฮ็ดให้ร่างกายเฮาเมื่อย ลางเทื่อผู้ลางคนแพ้มันก็เปื่อยมุยุมิยิอะนะ เป็นตุ่มเป็นเปื่อย ก็ค่อยๆ กินร่างกาย ถ้าบ่กินยา บ่ไปหาหมอ บ่กินยาต้าน มันก็ค่อยเฮ็ดให้ร่างกายเฮาเมื่อย เมื่อยตามวัยอันสมควรน่ะนะ กลับไปบ้านนี่ต้องรีบอาบน้ำ สิ่งทุกอย่างเราต้องดูดซึม ฝรั่งพากันเฮ็ดหยัง เขาเจ้าพากันเบิ่งหยัง คนหลายๆ เขาเจ้าเบิ่งหยังกัน ชมดอกไม้ อ๋อ ประชุมกันบ่ ประชุมคนเฮ็ดงานบ่ เสียหญ้าจั่งใดจั่งใดจั่งซี้บ่ ถ้าแม่นเดาอะ เดาเอา และแล้วเราก็มาถึงขาไก่นะคะ ขาไก่ ใกล้สิฮอดขาไก่ ขาไก่มันก็ใกล้สิฮอดบ้านข้อย นี่คือเมืองที่ข้อยอยู่ มันเป็นอำเภอ หิวน้ำนะ หิวน้ำแฮง 3 uurtje lopen, 2 uurtje. Wij weg 1 uur, 1, 2, 3, อ๋อ
3 uur.
2 uurtje. ใช้เวลาเดิน 2 ชั่วโมงนะ 2 ชั่วโมงนี่ก็หลายเติบ 2 ชั่วโมง เอ้ย สงสาร สามีมาคัน คัน คันเลยนะ คันแข้งคันขา ลาวเป็นคนเนื้ออ่อนเนื้อบาง เนื้อคือเด็กน้อย เบบี้เฟซเพิ่น อันนั้น สัตว์ต่างๆ นี่สิมักตอมลาว หรือว่ายุง หรือว่าอิหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มักตอมลาว พาไปเที่ยวเมืองไทย ก็แม่นยุงจับกัดลาวอยู่ผู้เดียว คนนั่งซึบลึบ 10 กว่าคน ยุงก็บ่กัด กัดแต่ลาวคนเดียว เพราะว่าลาวขาว <laughs> ขาวจูนพูนเนาะ คือเด็กน้อย นั่งขาว อ่ะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเข้ามากดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อ อยากให้ข้อยเฮ็ดหยังก็บอกมา ข้อยก็เฮ็ดตามภาษาของข้อยแหละ กดติดตามให้แหน่เด้อ Daojai คนเดินทาง ถ้ามีเวลาก็สิเดินทางให้เห็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานน่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็พยายามเดินทางให้เจ้าเห็น เดินทางเดินดงเดินป่าสารพัดสารเพล่ะ บายบายนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ดอกไม้เปลี่ยนสีไหม สวยไหมคะ Mooi kleur ไก่ Doei doei allemaal. Ik mis jullie allemaal. Oké. Kijken mijn video alsjeblieft. Subscribe ดิ้งดิ้ง Doei doei. กดติดตามให้ด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย